สวัสดีครับ ส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้เรามาตามนัดนะครับ มารีวิวยางนะครับ เป็นยางหน้ากว้างๆไซส์แบบ oversize นะครับ ยางไทยด้วยนะฮะ ปกติยางสเปคนี้นะฮะจะไม่ค่อยมียางไทยนะครับ ส่วนมากที่เจอในท้องตลาดก็จะเป็นพวกยาง soft ยางจีนนะครับ แต่ว่ายางตัวนี้เป็นยางไทยนะครับ เป็นยางจากค่าย LENSO นะครับ สเปคเป็น สองหกห้า หลังเป็น สองเก้าห้า นะครับ สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ล้อล้อหน้านะฮะ ล้อหลังเป็น สองเก้าห้าทับสามห้า อาร์ สิบแปด Made in Thailand นะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่ายางตัวนี้นะครับ มีรายละเอียด อ่า ค่าต่างๆ มันต่างจากยางตัวอื่นยังไงบ้างนะครับ ก็เท่าที่ดูมาก็มีความต่างในเรื่องน้ำหนักนะครับ ต่างแน่นอนนะครับเรื่องเรื่องการยึดเกาะถนนต่างนะครับ tread wear นี่ยังเท่ากันอยู่นะครับ แล้วก็ อ่า ขนาดของแม็กที่เหมาะนี่ต่างแน่นอน เพราะว่าสเปคของยางนี่คือไม่เหมือนกับยางตัวอื่นเลย ถ้าเป็นยางไทยด้วยกันนะ อ่า จะไม่มีเลย แต่ถ้าเกิดเป็นยางจีนก็อาจจะมีไซส์นี้อยู่บ้างนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกับเจ้าตัว สองหกห้า ก่อนละกัน สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ สเปคนี้อาจจะเจอเยอะนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ค่าอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ได้คะแนนอยู่ แปดจุดหก นะครับ รีดน้ำอยู่ หนึ่งจุดสองสอง นะครับ แล้วก็เดซิเบลนะครับ เรื่องเสียงรบกวนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง เดซิเบลนะครับ มาครับ แล้วก็มาเรื่อง อ่า สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็จะนี่เหมาะกับเนี่ยล้อประมาณ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ น้ำหนักบรรทุกอยู่ที่ประมาณ อ่า แปดร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งเส้นนะครับ ตอนที่บรรทุกน้ำหนักขนาดนี้นะครับ ก็ควรแนะนำให้เติมลมอยู่ประมาณ สี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ ตัวนี้เป็นยาง Made in Thailand นะครับ เป็นยาง LENSO D1SP นะครับ เทรดแวร์ อ่า น่าจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะ เทรดแวร์ อ่า เดี๋ยวให้ดูสเปคก่อนนะครับ สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางไทยด้วย อ่า ใครที่แบบเบื่อยางจีนแล้วมาลองใช้ยางไทยดูบ้างนะครับ สำหรับสเปคนี้นะฮะ เทรดแวร์ตรงไหนเอ่ย หาบอเจอครับ เออตัวนี้เป็น inside นะ ส่วนมากจะอยู่ outside นะครับ โทษทีนะ เดี๋ยวผมดูให้อืม Section A เนาะ โอเคครับ นี่ฮะ เทรดแวร์นะครับ เกือบมองไม่เห็นเลย สองร้อยสี่สิบ โอเค มาจุดที่เจ้าตัวนี้บ้างนะครับ เป็น สองเก้าห้าทับสามห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ก็ตัวนี้ได้แค่เอ่อรองรับความเร็วนะครับ ไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ รถใครที่แบบ สองร้อย บวกๆ นี่คือใช้ได้สบายสบายเลย ได้เป็นยางไทยด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับ ว่าด้านข้างเขียนอะไรบ้าง เหมาะสำหรับ อ่า ล้อ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ ใครที่อยากใส่แล้วแบบแก้มตรงๆ สวยๆ ไม่ดึงนะครับ สิบจุดห้า นิ้วล้อหลังนี่ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องการบรรทุกนะครับ น้ำหนักบรรทุกได้มากกว่าเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่มากนะครับ อยู่ที่มากกว่ากันแค่ ห้าสิบ กิโลกรัมนะ ตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อ หนึ่ง เส้นนะครับ แนะนำเติมลมตอนที่บรรทุกหนักสุดก็อยู่ที่ สี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ สี่ล้อ แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสี่ สามสิบสอง ก็อยู่ประมาณ สาม ตันนิดๆเลย สามารถบรรทุกได้อย่างน้อยก็ประมาณ สาม สามจุดสอง ถึง สามจุดห้า ตันนะครับ รวมน้ำหนักรถนะครับผม ถ้าใช้ สี่ เส้นนะ โอเค แล้วก็เป็นยางไทยนะครับ Made in Thailand นะครับ ตัวนี้เทรดแวร์สองร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า ตัวนี้จะเห็นชัดหน่อย เมื่อกี้มีจุดสีเหลืองบังนะครับ เทรดแวร์สองร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นยาง Inside Outside Spec เป็น สองเก้าห้าทับสามห้า อาร์ สิบแปด นะครับ โอเคครับ ในเรื่องการรับประกันนะครับของเจ้ายาง LENSO ของสเปคนี้นะ ปกติเขาจะใส่ สองหกห้า เป็นล้อหน้านะครับ คู่กับล้อ เก้าจุดห้า นิ้ว ล้อหลังเป็น สองเก้าห้า นะครับ ก็จะเหมาะกับล้อ สิบจุดห้า นิ้ว ตัวนี้ก็จะต้องใส่เป็นเซตนะครับ คือใครที่ใส่ เก้าจุดห้า นะ สิบจุดห้า แนะนำใส่เซตนี้เลย สวยมากนะครับ แก้มตรงๆ สวยๆ เทรดแวร์หนึบๆ นะครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ เป็นยางไทย Made in Thailand นะครับ แล้วก็มีรับประกันด้วย รับประกันของ LENSO นะครับ รับประกันอุบัติเหตุนะครับ เคลมฟรี หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ คือบาดบวมแตกตำยางแตกยางรั่ว ไม่สามารถปะได้ ไม่สามารถใช้งานต่อได้ ก็คือสามารถเข้ามาเคลมได้เลยที่ร้านนะครับ เราเคลมไม่ฟรีนะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็รับประกันโครงสร้างนะครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ หรือ สอง ปีนะครับ ท่านใดที่ชอบหรือว่าสนใจยางไทยนะครับ สเปคแบบนี้ชอบใส่ล้อหน้ากว้างๆ รัดแม็กเต็มๆ ไม่ดึงยางนะครับ ก็แนะนำนะครับ ตัวนี้ LENSO มาใหม่นะครับ สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ล้อหลัง สองเก้าห้าทับสามห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ทางร้านของสมบูรณ์นะครับ เรามีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาตอนนี้ก็คือสามารถเข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ เรามีพร้อมจำหน่ายนะครับ ร้านเรานะครับมี สอง สาขานะครับ มีสาขาโคราชนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดเก้า แปดสองเก้าศูนย์ ครับ กับอีกหนึ่งสาขานะครับ สาขาสมุทรปราการนะครับ ศูนย์เก้าหก นะครับ สี่ศูนย์สาม หกเก้าเจ็ดหก ครับ แล้วก็ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกแปด แปดแปดเจ็ดสอง นะครับ ใครที่ชอบยางไทยนะครับ Rising นะครับ เป็นยาง Inside Outside เน้นในการใช้งานการเข้าโค้งดีนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ LENSO ดี วัน เอส พี นะครับ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อนฝากด้วยนะครับ LENSO ดี วัน เอส พี สวัสดีครับ